การฌาปนกิจนักมวยนะคะ นายธนูทองเกียรติชัยเจริญค่ะ ก็ได้ประสบเหตุเสียชีวิต มีญาติญาติเพื่อนนักมวย ร่วมส่งอาลัยครั้งสุดท้ายค่ะ ที่วัดศรีวิเทศสังฆาราม ตำบลสำนักขาม อำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาค่ะ ก็ได้ทำพิธีฌาปนกิจศพ นายณัฐพงษ์ภูมิศรีหรือว่าธนูทอง เกียรติเจริญชัยอายุ 23 ปีนะคะ ที่ประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์ เมื่อวันที่ 8 เมษายนที่ผ่านมา ขณะขับรถกระบะยี่ห้อโตโยต้ารุ่นวีโวหมายเลขทะเบียน 7514 นครศรีธรรมราช กลับจากอำเภอหาดใหญ่นี่แหละค่ะ โดยมีนางสาวรามาวดี เข็มดงพลอยอายุ 18 ปี ซึ่งเป็นแฟนสาวนั่งคู่มาด้วยกันตามเส้นทางถนนสายกาญจนวนิชสายหาดใหญ่ ด่านพรมแดนสะเดาค่ะ เมื่อไปถึงทางโค้งบ้านระตะตำบลพังลาอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลารถก็ได้เสียหลักชนเกาะกลางถนน แล้วก็พุ่งข้ามเลนไปฝั่งตรงกันข้ามนะคะ เป็นขณะที่รถยนต์กระบะยี่ห้อโตโยต้าหมายเลขทะเบียน 8027 สงขลา ขับโดยนายรอฟีนการจรัตน์อายุ 44 ปีค่ะ ก็ขับสวนทางมาชนกันดังสนั่นค่ะ ก็ทำให้ธนูทองเกียรติเจริญชัยเสียชีวิต ส่วนแฟนสาวก็ได้รับบาดเจ็บสาหัส แขนขวาแล้วก็แขนซ้ายหัก ต้องนอนรักษาโรงพยาบาลนะคะ ส่วนรถกระบะคู่กรณีก็ได้รับบาดเจ็บเพียงเล็กน้อยค่ะ โดยมีญาติญาติเพื่อนๆนักมวยจากค่ายสอตะวันรุ่ง และค่ายสอเพชรดำและชาวบ้านด่านนอกนี่แหละค่ะ ร่วมพิธีเป็นจำนวนมาก หลังเสร็จสิ้นพิธีค่ะ ก็ได้มีเพื่อนๆนักมวย รวมถึงแฟนมวยค่ะ ก็ได้มีการแย่งกันเอารูปถ่ายที่นำไปติดบอร์ดไว้ เพื่อนำไปเป็นที่ระลึก โดยคุณพ่อคุณแม่ของธนูทองเกียรติเจริญชัย ก็ได้มีการอนุญาตให้คนที่ต้องการเอาไปเป็นที่ระลึกได้ด้วยค่ะ
ค่ะ